โอเคครับมาดูอีกคันหนึ่งนะครับ ที่ส่งมาให้ช่างพจน์จากหนองแขมนะพจน์คันนี้
ครับพี่
จากกรุงเทพครับมาให้ช่างพจน์ยิงทรายเครื่องครับ
ทำเครื่องข้างในใหม่หมด
ทำเครื่องข้างในด้วย
เปลี่ยนแหวนลูกสูบวาล์ว
นะ เปลี่ยนแหวนลูกสูบวาล์ว
คาร์ด ชุดคาร์ดเบิกใหม่
ชุดคลัตช์เบิกใหม่ด้วย
ครับ
นะครับเลยระบบข้างใน
คาบู
คาบูเป็นคาบูลูกชักครับ
ยางเป็นยางฟันเลื่อย
ยางฟันเลื่อยตรงนี้เลย นะทรงแบบ เท่ๆนะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าทรงอะไรนะใครเพื่อนๆ
ตรง chopper หรือเปล่า
ถ้าเพื่อนๆรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับ ว่าทรงนี้ เป็นทรงอะไรนะเขามีการต่อโช้คนะครับ ให้ แกนมันยาวขึ้นนะครับ ตั้งวาล์วครับนิ่งๆเลย มายิงทรายเครื่องด้วยนะครับใสปิ้งเลยนะเครื่องนะ ที่นี่มีครบวงจรนะครับ ไม่ว่าจะ ทำเกี่ยวกับ SR ครบวงจรนะมาที่นี่ที่เดียวจบเลยนะครับ กับช่างพจน์มอเตอร์ช็อปครับผม ลองขี่ดูครับ ทรงเท่ๆแบบนี้เลย ว้าว หลบเลย <laughs> มาดูนะครับมาดู โอ้โห ลั่นลั่นครับ พี่น้อง แรงจัด